คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า 4 ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปเกม Cookie Run ในวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปเกม Cookie Run มานานนะ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชาห้วงมิติ เพื่อตามหาเพียววานิลา part ที่ 2 กันครับ แต่ถ้าจะให้พูดจริงๆเนี่ยต้องเป็น part 3นะเพราะครั้งแรกสุดเนี่ยผมมีสุ่มไปนิดนึงนะครับประมาณ 30 ครั้งนะ ก็ก่อนที่จะไปสุ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูก่อนละกันสำหรับเพียววานิลาของผมปัจจุบันนะครับ
어릴 적으로 돌아 간 기분이 에요.
ตอนนี้เนี่ย1ดาวกับ 17 เศษแล้วนะสำหรับตรงนี้อาจจะมีหลายคนสงสัยนะว่าเฮ้ยทำไมมันเป็น 1 ดาวไปแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเพิ่งได้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนครับ ผมก็มีไปสุ่มตู้คุกกี้รสเครปสตรอเบอรี่มานะครับ แล้วก็ <laughs> ต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะ คือเครปสตรอเบอรี่เนี่ยมันไม่ออกครับ มันดันออกเป็นน้องเพียววานิลาแทนนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปสุ่มกาชาห้วงมิติกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมก็มาเตือนเพื่อนๆอีกครั้งนะว่า ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกเพียงแค่ประมาณ 10 วันเท่านั้นนะครับสำหรับ quest แสงแห่งความจริงตรงนี้เนี่ยมันก็จะหมดแล้วนะ ก็สำหรับใครที่ยังทำอะไรไม่เสร็จนะครับ อย่าลืมรีบมาเคลียร์กันไว้ก่อนนะ เพราะว่าถ้าใกล้ๆเนี่ยน่าจะเคลียร์กันไม่ทันนะครับ ที่สำคัญต้องสุ่มก่อนที่ตู้มันจะหมดเวลาด้วยนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่สุ่มนะครับไอ้แสงแห่งความจริงตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเงินแทนนะ ผมบอกเลยว่าขาดทุนมากๆนะสำหรับคนที่ไม่สุ่มนะ โอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลย นี่ครับ มาแล้วนะครับสำหรับตู้ต้องบอกว่าอะไรนะ <laughs> ตู้นี้มันเป็นตู้ที่โหดร้ายมากๆนะ เพราะว่าตู้นี้มันไม่มีการันตีใด ๆนะครับ เพราะถ้าเป็นตู้ปกติเนี่ยต้องบอกว่ามันยังมีการันตีระดับ rare สีฟ้าให้เรา1ตัวใช่ไหมแต่ว่าตู้นี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆดวงเกลือจริงๆนะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้อะไรเลยครับ ก็สำหรับอัตราสุ่มนะครับ ตู้นี้เนี่ยมันเพิ่ม rate pick up ของเพียววานิลานะ ซึ่งโอกาสที่จะได้ Ancient นะครับคือ 1.3% แต่ว่า 1.3% ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่โอกาสออกน้องเพียวแบบเป็นตัวนะ ออกแบบเป็นตัวเนี่ยเพียงแค่ 0.3 ครับ ส่วนอีก 1% เนี่ยก็คือเราจะได้เศษหินวิญญาณคุกกี้เพียววานิลานะสำหรับวันนี้ผมจะมาสุ่มทั้งหมด 13,000 แสงนะครับ หรือว่า 130 ครั้ง ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ผมจะได้น้องเพียวมากี่ตัวนะครับ ที่แน่ๆอย่างน้อยเนี่ยผมได้ 1 ตัวชัวร์ๆนะ จากการันตีตรงนี้ครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า 3 2 1 ไปครับ โอเค 2 ตัวครับ 2 ตัวแบบนี้มีลุ้นนะ แบบนี้ไม่ได้ครับ ไป ก็ตรงนี้ถ้าเกิดจะลุ้นนะก็คือลุ้นเศษน้องเพียวอย่างเดียวครับ ได้ไหม 4 5โอ้โหเฮ้ยโอเคอย่างน้อยมีแรงมาให้1ตัวครับ คุกกี้คัสตาร์ดรุ่นที่3ครับ เอาจริงตอนนี้ที่อยากได้คือสีม่วงนะครับ ขอเป็นเศษน้องเพียวสักเศษก็ยังดีนะเรียบร้อยครับสำหรับครั้งแรกนะก็เดี๋ยวครั้งต่อๆไปเนี่ยผมจะ skip นะครับถ้าเกิดมันไม่ออกการันตีนะ มาเหลืออีก12ครั้งครับ3 2 1ไป คุกกี้ก็ห่านตัวเดียวครับนี่ไงที่ผมพูดถึงนะ อันนี้คือความเกลือที่ขั้นสุดครับมา skip เลยแล้วกัน เรียบร้อยครับดู ยัง <laughs> ได้คุกกี้วิสานะครับคุกกี้พ่อหมดนะมา1ตัวนะครับแล้วก็ epic เนี่ยได้เป็นเศษเข้าไลซ์นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าเข้าไลซ์เนี่ยผมยังไม่ตันนะครับ โอเค เฮ้ยรู้แล้วผมลืมอะไรเพื่อนๆ คือปกติแล้วนะผมต้องมาสุ่มสมบัติก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มสมบัติจนกว่าจะออก epic 1ชิ้นนะแล้วค่อยกลับไปสุ่มกันต่อครับมา โอ้โหลืมเลยนะ ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็น ขั้นตอนที่ผมต้องทำทุกครั้งก่อนสุ่มกาชาไปแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โหเกลือจัดๆเดี๋ยวผมแลกเพิ่มแป๊บหนึ่ง ผมจะชอบแลกทีละ30อันครับแล้วก็ไปเปิดนะ ขอ epic 1อันขอ epic 1อันโอเค ตำราพิชิตศึกของผู้แสวงบุญครับเรียบร้อย โอ้โหบอกเลยดวงมาแล้วครับแบบนี้อัพขึ้นเลเวล7ได้แล้วนะ ก่อนที่ดวงจะหมดครับ3 2 1ไปเลย ดวงมาต้องรีบสุ่มนะครับเหมือนน้ำขึ้นให้รีบตัก โอเค โอ้โหแบบนี้นี่ เกลือครับ เรียบร้อยได้คุกกี้กล้าหาญมาตัวหนึ่งนะมา3 2 1ต่อเลยครับ ครั้งที่4มาสามสหายแบบนี้น่าจะได้สีทองนะ หรือเปล่า สีทองที่ โอ้โห พิมพ์อ่อนรัวๆครับได้น้องเฮิร์บนะครับมา3เศษครับโอเคหายใจลึกหายใจลึก3 2 1ไปครับ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ได้โปรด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  ขอ2ตัว2ตัวไปเลย2ตัวแม่มดแม่มด ท่านแม่มด ตัวเดียวครับ ไม่เป็นไรตัวเดียวแต่เราขอแบบคุณภาพก็ได้อยู่นะเพื่อนๆ3 2 1มา ได้โปรดได้โปรดขออาเพียวขออาเพียว อาเพียวมาทีอาเพียวมาที โอเคยังไม่ใช่ตัวแรก ต้องให้เป็นจอดำนะเพื่อนๆคุกกี้นักสำรวจครับ อะโวคาโด นักสำรวจ ตอนนี้บอกตื่นเต้นมาก กาหารมาหน่อยมาหน่อยอาเพียว ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ โอเคคุกกี้นินจาครับมา ไม่มีเศษ epic มาเลยนะ คัสตาร์ดมารัวๆครับวันนี้ โอเคน้องแครอท มาแล้ว ดำดำดำไปเลยดำดำเต่าไหมเฮ้ย ดำจริงเพื่อนๆคุกกี้มินช็อกโก้ครับ โอเค โอ้โหกล้าหาญมาอีกแล้ว เรียบร้อยครับ เอาจริงๆต้องบอกว่าไม่แย่นะเพราะว่าคุกกี้มินช็อกโก้เนี่ยมันมีความสัมพันธ์ของคุกกี้อยู่นะครับมันเพิ่ม stat อยู่นะก็ถ้าเราอัพดาวครบทุกตัวนะครับตามสมุดเนี่ยมันได้เพิ่ม stat อยู่ด้วยนะเพราะตรงนี้เนี่ยผมได้ขึ้นมาอีก1 rank ด้วยครับ ก็มาต่อเลยครับเหลืออีก8ทีนะ3 2 1มา3เกอร์แบบนี้ไม่ได้อะ โอเคไปเลยจ้า เรียบร้อยครับมาฮึบ โอ้โหตัวเดียว โอเค แม่มดนี่เฮ้ย ซอสพริก เฮ้ยโอเค ดีครับเศษน้องเพียววานิลามา1เศษนะโอ้โหบอกเลยอันนี้ดีใจกว่าได้ตัวละครระดับ epic ตัวอื่นอีกนะ เหลืออีก6ครั้งเท่านั้นครับ3 2 1มา ครั้งนี้เราจะได้การันตีแล้วด้วยนะ ได้ไหมโอ้โหไปเลยจ้า โอเคน้องทับทิมนะครับตอนนี้ก็ขึ้นเป็น4ดาวได้แล้ว นี่ครับเราสามารถมากดรับน้องเพียวได้ตรงนี้นะถ้าเกิดเกรดเต็มนะครับก็เดี๋ยวผมค่อยกดรับที่หลังสุดแล้วกันเหลืออีก5ครั้งครับ3 2 1มา2ตัวมีโอกาสอยู่2ตัวมีลุ้นไอ้ โอเคครับ2ตัว2ตัวขอ2ขอ2ขอ2แม่มดทันแม่มดโอเคตัวเดียวครับ3 2 1ไป บอกแล้วนะตัวเดียวขอคุณภาพพอ ไม่ต้องมาเยอะ เราเน้นคุณภาพครับ อัศวิน คุกกี้พ่อมด เฮ้ยมาแล้วมาแล้วดำดำ เฮ้ยได้ได้ได้ Yes เรียบร้อยครับคุกกี้เพียววานิลาเกตโตเย้ โอ้โหบอกเลยเพื่อนๆดูกี่ทีก็อลังการงานสร้างนะแบบ คือมันเข้าฉากนี้ทีไรผมต้องแบบตั้งใจดูมากเลยนะเพราะว่ามันไม่ใช่ฉากที่แบบจะเห็นได้ง่ายๆนะครับโอเคตอนนี้เพียววานิลาก็ขึ้นเป็น2ดาวแล้วนะเพื่อนๆอันนี้ก็ skip ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับเพียววานิลาเกตโตเย้โอ้โหคุกกี้เศษคุกกี้หมาป่าตามมาด้วยนะ ก็ตอนนี้เหลืออีก4ครั้งนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะมา3 2 1ไปครับ เฮ้ยโอเคโอเค ได้โปรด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  เอาจริงถ้าเกิดมันออกมา2ตัวติดนี่แบบ ไม่ใช่แล้วเปล่าวะมาหน่อย ถ้าเกิดมันมา2ตัวติดนะครับผมบอกเลยผมไม่ออกนอกบ้านแน่นอนออกไปผมว่าผมติดโควิดแน่ๆนะ ดำที่ดำเฮ้ย โอเคครับน้องสมุนไพรนะหรือน้องกัญชา ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหแต่ <laughs> คุกกี้หมาป่านี้มันมาจนจะตันอยู่แล้วนะผมไม่เคยฟาร์มเศษเขาด้วยนะครับโอเค3ที่สุดท้ายครับเพื่อนๆ3 2 1มา ตัวเดียว ได้ไหมอ่ะ โอเค อันนี้คือลุ้นแค่ให้ได้เศษเพียววานิลาครับมา โอเคเป็นซอสพริก3นะครับก็ไม่แย่ก็ไม่แย่2ที่สุดท้ายฮึบ โหตัวเดียวอีกแล้ว ผมว่าหมดแล้ว <laughs> ผมว่าดวงนี้ผมหมดแล้วเพื่อนๆ โอเคครับ sparking 1เศษครั้งสุดท้าย โอ้โหขอแบบครั้งไหนอะขอแบบครั้งนี้นะขอแบบครั้งนี้3 2 1มา โอเค เรียบร้อยครับ ไปเลยจ้า ครั้งสุดท้ายนะครับแต่จริงๆก็ไม่แย่นะเพราะว่าผมได้เศษ epic มาถึง6เศษนะครับแล้วก็เป็นเศษ2ตัวที่ผมยังไม่ตันด้วยนะ โอเคครับมาเรามากดรับเพียววานิลาตัวที่2กันดีกว่าเดี๋ยวคราวนี้ผมไปเปิดเสียงก่อนนะโอเคครับ3 2 1ไป โอ้โหสวยงามครับน้องเพียววานิลาโอเคครับเราก็มาดูผลประกอบการของเรากันเลยดีกว่าครับนี่วันนี้ผมได้ของมาอัพเพิ่ม ID เยอะมากนะอันแรกสุดก็จะเป็นตำราพิชิตศึกของผู้แสวงบุญนะครับเป็นเลเวล7แล้วครับตอนนี้ อัพไปเลยอย่างที่2นะครับนี่ มีตัวไหนว่ามินช็อกโก้นะครับ
연주는 계 속될 겁니다.
มินช็อกโก้ตอนนี้ก็เป็น 3 ดาวแล้ว
여기서 멈출 생각은 없습 니다.
โอเคครับน้องมินช็อกโก้ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นทับทิม 4 ดาว
이 숲의 모 든 것이 어둠에 물들기를. 계시의 진정한 의미를 이해했어요.
และตัวสุดท้ายครับพระเอกของเราในวันนี้นะครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากอาเพียวของเรานะครับ
젤리베 리 가 맛있게 익는 계절이네요.
นี่ก็อัพไปเลยครับ2ดาว
이 지팡이 말인가요?
โอเค
제겐 한 몸과도 같은 존재랍니다.
ก็สำหรับเพียววานิลานะครับตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าผมขาดอีกเท่าไหร่อ่ะ22เศษนะขาดอีกประมาณ1ตัวนะครับถ้าเกิดได้เนี่ยก็จะเป็น3ดาวได้แล้วนะ
치료 는 제 전문이랍니다.
โอเคครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบคลิปเปิดกาชายังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนกับเกม Cookie Run Kingdom นะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ
제 힘 치료는 어려 힘들 힘 젤리베리 이나 전투는 오랜만이네요.